หิวจังเลย มีของว่างหรือขนมอะไรแนะนำไหมคะ
มีมีมีเพราะว่าเขาเห็นในเฟซบุ๊กร้านคุกกี้เลย
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินไหมตัวเอง
น่า
น่ากินเขาเอาสองชิ้น
เอาสองชิ้นเหมือนกัน
เอาด้วย สั่งเลยสั่งเลยนี่ไงมึง มีโปรโมชั่นด้วย ส่งฟรีเปิดร้าน สั่งเลยเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลย โอเคเนาะ
ฮัลโหลค่ะ ร้านคุกกี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เอาคุกกี้กล่องหนึ่งค่ะ ส่งฟรีนะคะ ค่ะ มาส่งที่กองกิบค่ะ มมสนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุกกี้มาส่งแล้วค่ะ ค่ะสแกนนะคะ สแกนใช่ไหม ค่ะโอนแล้วนะคะขอบคุณที่ใช้บริการนะคะขอบคุณค่ะ รีวิวคุกกี้หนึ่ง นี่ค่ะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่นะคะมันคือคุกกี้หนึบค่ะ ดูข้างในสิคะ โอ้โห นี่ หอมมาก อืม อร่อยมาก